ยายเดือนอำเภอบ้านกรวดนะคุณยายเดือนบอก คุณยายเดือนบอกว่าอยู่ พ่อรุ่นรุ่นแม่รุ่นปู่ย่าตายายเราทำมานะคะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีหรอกค่ะในกรุงเทพไม่ค่อยมี ขอบคุณสองดวงตาค่ะ ขอบคุณในค่ำวันนี้นะคะ ข้าวก็ไม่ได้เอาไปผัดกับห่ออย่างนั้นนะคะ แต่ก็ล้างให้สะอาดสะเด็ดน้ำดีๆก่อนนะคะแล้วเอามาห่อ
In the back of the car, and the car like a anchor on the bar.
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะหนึ่งดวงตาค่ะ
I'm fine, but what's to do? I wanna keep sticking to.
ไม่ใช่ค่ะเมนต่อได้นะคะ ขอบคุณค่ะแม่นิรินขอบคุณคุณ ยายเดือนคุณยายก็ไม่ได้เอาไปผัดกับห่ออย่างนั้นนะคะ แต่ก็ล้างให้สะอาดสะเด็ดน้ำดีๆก่อนนะคะแล้วเอามาห่อ ค่ะแล้วค่ะนอกจากทำกินเองนะคะ นอกจากทำกินเองยังคิดถึงแบบเก่าๆก่อน
I'm drunk in the back of the car, and cry like
เมื่อก่อนคุณยายเดือนบอกคุณยายเดือนอยู่อำเภอสตึกนะคะ
Said I'm fine, but what's that to?
ชุมแสงเหรอคะคุณคุณยายเดือนเนาะอยู่บ้านชุมแสง แม่นิรินก็คุ้นๆอยู่นะคุ้นๆอยู่นะ ยิ้มมากไปแน่จะเห็นตอนเรา มันจะเป็นมันจะเป็นป่าใหญ่เลยตรงนั้นนะคะลงแวะมาหน่อยนะคะแวะมาติชมนะคะ แวะมาติชมแวะมาเป็นกำลังใจหน่อยนะ อ่านไม่ออกค่ะเรียนมาน้อยนะคะ รุ่นนี้เรียนมาน้อยขอบคุณนะคะ บ้านคุณนิรินไปได้สองทางค่ะคุณเดือนนะคะถ้าไปทางบุรีรัมย์ ก็ต้องต่อรถไปบ้านนะคะไปลงยิ้มมากไปแน่จะเห็นตอนเรา มันจะเป็นมันจะเป็นป่าใหญ่เลยตรงนั้นนะคะลง ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ คอมเมนต์ทักทายได้นะคะคอมเมนต์ทักทายได้นะคะคอมเมนต์ คุณยายเดือนเคยนั่งเครื่องหรือยังคะ ต้องก้มค่ะแม่นิรินมองไม่เห็นนะคะ พลายบ้าน
I'm fine,
บ้านคุณนิรินเป็นลาวนะคะลาวมีลาว
just to keep you alive.
มีลาวไปลาวแรงๆเข้ามาชมได้นะเข้ามาคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีทักทายได้ค่ะ บ้านแต่ข้าวต้มนี้กินได้นานนะคะ แต่มันก็มันก็หวานเหมือนกันนะหวานกล้วยนะคะข้าวเหนียวก็หวานนะคะ แต่ก็อยากกินเปิดรับเพื่อนๆแล้วนะเปิดรับเพื่อนๆแล้วไม่ไม่ติดขัดแล้วเข้ามาง่ายแล้วเข้ามาง่ายแล้วนะคะ เข้ามาตอนนี้มัน ขนาดเดินไปเดินมาก็ยังร้อนขอบคุณค่ะ ขอบคุณสามดวงตานะคะสามพัน ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะที่มา ที่แวะมา คุณยายเดือนพูดพูดพูดภาษาไทยเลยพูด พูดภาษาไทยแล้วพูดเขมรคะคุณคุณคุณยายเดือนค่ะ มิ้นกั้นกั้นคุณยายเดือนเอาไว้นะคะคนอื่นน่าจะคอมเมนต์ไม่ได้ สวัสดีนะคะคุณยายเดือนค่ะ หลานนอนแล้วเหรอคุณยายเดือนหน่อยนะคะอยู่ในบ้านนี่ร้อนจริงๆเลยนะคะ อยู่ในบ้านร้อนจริงๆเลยค่ะทุกคนนะ ขอบคุณข้าวต้มมัด โบราณจริงรุ่นพ่อรุ่นรุ่นรุ่นแม่รุ่นยายนะคะ ก็ไม่ออกพูดก็ไม่ได้นะคะเนาะ เขาว่าอย่างนี้เขาเขานี้ก็เราเราก็ฟังเขาไม่ออกนะคะ วันนี้เรียนอยู่อยู่อำเภอสตึกค่ะเลยไปอีกหน่อยนะคะ เลยอำเภอบ้านกวดไปค่ะ ไล่ขึ้นไปเลี้ยงไปเลี้ยงในป่านั่นแหละป่าใหญ่ๆ ตอนนั้นเป็นคุณยายเดือนมีข้าวผัดมาเสิร์ฟตอนเย็นๆเย็นๆนะคะนี่ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะอยู่บ้านบางทีก็ไม่ค่อยมีอะไรทำนะคะคุณยายเดือนนะถ้าไม่รอฟ้ารอฝนนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณสองดวงตาค่ะ ก็เห็นเพื่อนๆเข้ามามั่งก็ดีใจค่ะ ดีใจดีใจขอบคุณที่แวะค่ะขอบคุณสองดวงตานะคะขอบคุณที่แวะบ้าน แม่นิรินนะคะตอนเย็นๆตอนเย็นๆนะคะ มีต้มยำเหรอคะ มีต้มยำ มีน้ำพริกนะคะตอนเย็นๆนะ อะไรมาเสิร์ฟคะตอนเย็นๆค่ะ แม่นิรินกินข้าวเย็นกันหรือยังคะ ยังค่ะนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ สนามบินเมื่อก่อนไปหา <laughs> ใช่ เหมือนกันเลยคุณคุณยายเดือนเนาะ เมื่อก่อนไปหาเห็ดกันนะคะกินข้าวเย็นกันหรือยังคะ ยังค่ะนะคะ ไปนะคะไปทำมาหากิน ไปทำมาหากินมาทำมาหากินนะคะที่ไหน ที่นะคะอันนี้ อันนี้แม่นิรินไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะไม่ได้ใส่กะทิเลย ใส่แต่ถั่วลิสงนะคะภาษาอังกฤษได้อะไรกินคะวันนี้คะ ภาษาไทยมาให้แม่นิรินน่ะค่ะสระอิสระนะคะ งั้นคนละทาง กับบ้านเราใช่ค่ะ คนละทางแล้วนะคะคุณนะคะ ไม่ไหวเลยนะคะอากาศ เดินไปเดินมาแป๊บนึงขอบคุณค่ะ ขอบคุณสองดวงตาค่ะ ขอบคุณสองพันดวงตานะคะวันนี้ ชุมแสงชุมแสงชุม กุดชุมแสงไหม กุดชุม ภาษาไทยแม่นิรินหน่อยนะคะแม่นิริน อ่านไม่ออก แทนค่ะตอบแทนบุญไลนะคะ อยู่บ้านเดียวกันค่ะนะคะคุณยายเดือนเนาะ อยู่บ้านเดียวกัน ยายเดือนบอกบ้านชุมแสงบ้านชุมแสงแถวบ้านโคก โคกสิงห์ บ้านตามา ขอบคุณสองดวงตาค่ะ ขอบคุณในค่ำวันนี้นะคะ เดี๋ยวก็เอามาห่อนะคะนะคะสวัสดีนะคะคุณน้องภาษาอังกฤษค่ะสวัสดีคุณยายเดือนด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะบุญไรนะคะ เป็นจังไดเนาะอยู่อยู่ทางนั้นห่อนบ่ร้อนค่ะดู จะมีลูกมีหลาน ดูให้ค่ะ ช่วงไหนที่มันลดนะคะแต่ช่วงแต่แต่ต้องจองล่วง ข้าวต้มข้าวต้มมัด โบราณจริงรุ่นพ่อรุ่นรุ่นรุ่นแม่รุ่นยายนะคะ ไปอยู่ตามท้องไร่ท้องนาไปอยู่ตามสวนกันเยอะค่ะขยายกันไปก็เลย จะกว้างกันไปนะเดือนนะคะหลานนอนหรือยังคุณยายเดือนคุณยายเดือนพาหลานนอนหรือยังคะ หลงหลงกันก็มีนะคุณยายเดือนนะ บางทีก็ หน้าแล้งก็ไปเลี้ยงคุณมิตรภาพดีๆนะคะ แม่ลินพูดมากเริ่มหิวน้ำแล้วค่ะ
I I I see.
ข้าวต้มผัดมันหวานมันมันบางทีนะ
Me.
ก็กินแบบมันเลี่ยน พูดไม่ได้หรอกค่ะนะคะคุณยายเดือนนะคะมันมัน พูดไม่ได้จริงๆเลย
You do
มันฟัง ฟัง นี่เลยเลยจำไม่ได้นะคะ
I
<laughs>
much more.
นะคะคุณคุณยายเดือนนะคะเมื่อ มิ้นก้อนกั้นคุณยายเดือนเอาไว้นะคะคนอื่นน่าจะคอมเมนต์ไม่ได้ เข้ามาเยี่ยมบ้านแม่นิรินได้นะ แม่นิรินเปิดบ้านแล้วตอนเย็นๆ ข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดกินกินได้เยอะนะคะทุกคนไม่เหมือนข้าวต้ม ไม่เหมือนแต่ข้าวต้มนี้กินได้นานนะคะกินแต่มันก็มันก็หวานเหมือนกันนะหวานกล้วยนะคะข้าวเหนียวก็หวานนะคะ แต่ก็อยากกิน